ส่วนที่ถามมากันนะฮะว่าแพ็กเกจสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเนี่ยมันหายไปไหนคุณไตรรัตน์ก็ตอบว่าต้องเรียนว่าจริงๆแล้วแพ็กเกจนี้ก็ยังอยู่นะครับ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ลูกค้ารายใหม่ณวันนี้ซึ่งไม่ได้เห็นแพ็กเกจสองเก้าเก้าที่เคยมีในท้องตลาดนั้นถ้าถามเขาอ่ะเขาก็จะบอกให้ครับแต่ถ้าไม่ถามเขาเขาจะโชว์หรือไม่โชว์ตรงไหนผมก็ไม่ทราบได้
อืมซึ่งฟังจากที่สำนักงานกสทชแถลงเนี่ยนะครับถามตรงนี้เลยครับ
ถามคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมสบายใจขึ้นหรือยังครับ
กสทชนะครับก็มาชี้แจงประเด็นนี้นะครับยันนะฮะหลังควบรวมค่าบริการลดลงเฉลี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรถูกยังมีแต่ต้องถามว่า
เออต้องถาม
หลังการควบรวมนะครับก็มีเสียงโห่ร้องนะฮะจากลูกค้าทาง True ดี แท็ก ถึงคุณภาพแล้วก็ราคาที่เปลี่ยนไปทำให้ทางสำนักงานกสทชนะครับผมเลยต้องออกมาช่วยนะฮะ True ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับผมว่าคุณภาพสัญญาณเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะ
อืม อืม อ
อันืนี้ทางกสทชบอกนะครับแล้วก็มีการลดค่าบริการเฉลี่ย
ม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการที่กำหนดไว้หลังการควบรวมจริงๆนะเตง
อืม
เขาไม่ได้พูดนะผมเติมให้ โดยสรุปนะครับคุณผู้ชมครับคุณไตรรัตน์วิริยะสิริกุลนะฮะรักษาการเลขาธิการกสทชเนี่ยบอกว่าขอยืนยันว่าบริษัท
อืม
True มีการลดค่าบริการเฉลี่ยลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนการลดราคาไม่ใช่ว่าโปรโมชั่นที่เห็นในท้องตลาดแล้วไปลดลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการลดราคาโดยใช้การเฉลี่ยคือแพ็กเกจไหนที่ประชาชนใช้เยอะเราก็นำมาเฉลี่ยออกมาซึ่งเขาก็ทำตามมาตรฐานและเงื่อนไขที่กำหนดส่วนที่ถามมากันนะฮะว่าแพ็กเกจสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเนี่ยมันหายไปไหนคุณไตรรัตน์ก็ตอบว่าต้องเรียนว่าจริงๆแล้วแพ็กเกจนี้ก็ยังอยู่นะครับ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ลูกค้ารายใหม่ณวันนี้ซึ่งไม่ได้เห็นแพ็กเกจสองเก้าเก้าที่เคยมีในท้องตลาดนั้นถ้าถามเขาอ่ะเขาก็จะบอกให้ครับแต่ถ้าไม่ถามเขาเขาจะโชว์หรือไม่โชว์ตรงไหนผมก็ไม่ทราบได้
อืมซึ่งฟังจากที่สำนักงานกสทชแถลงเนี่ยนะครับถามตรงนี้เลยครับ
ถามคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมสบายใจขึ้นหรือยังครับ